วันนี้รายการเข้าครัวของเราเก๋มากถูกใจคุณหนูๆแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ต้องตั้งใจดูนะจะได้เป็นกิจกรรมสนุกสนานกับคุณลูกในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับเราจะทำคลองแคลงโกโก้ ส่วนผสมของแป้งคลองแคลงไม่ใช่เรื่องยุ่งยากนะคุณผู้ชมวันนี้เราใช้แป้งข้าวเจ้า ผสมกับแป้งมัน แป้งสองชนิดนี้น่าจะมีอยู่แล้วที่ครัวที่บ้านของคุณผู้ชมมันง่ายจะตายไปนะแล้วก็อยากให้เป็นโกโก้ก็ทำได้ด้วยการผสมผงโกโก้ลงไปเลยจะผสมสีอ่อนสีแก่ใส่โกโก้มากน้อยอันนี้ก็ตามใจคุณผู้ชม นะเคล้าผสมให้เข้ากันซะ ใส่น้ำร้อนลงไปเสร็จแล้วก็ค่อยๆคนผสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะได้แป้งที่พร้อมที่จะเอามาผ่านพิมพ์ให้ออกมาเป็นลอนๆเหมือนตัวคลองแคลงนะคุณผู้ชมแบ่งออกมาก็ได้เป็นสีขาวก่อนแล้วเดี๋ยวมาผสมโกโก้อีกทีหนึ่งก็สามารถทำได้จะเป็นลายแบบศิลาลายหินอ่อนสวยงามก็ได้นะคุณผู้ชมนะนวดจนกระทั่งแป้งเนี่ยเข้ากันเนี่ยทำให้คุณผู้ชมดูต้องนวดพอเราหยิบออกมาหน่อยนึง นะคุณผู้ชมเราก็ปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ก็ใช้พิมพ์นะครับที่สำหรับทำความแคลงหาซื้อได้คุณผู้ชมเอามือจับนวลแป้งก็ใช้แป้งมันก็ได้เสร็จแล้วก็จัดการวางลงไปแบนๆนะคุณผู้ชมนะ พอกดไปเสร็จปุ๊บเราก็จัดการม้วน มันก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเห็นไหมเป็นรอยสวยงาม แบบนี้ แล้วก็วาง ก็สีอ่อนสีแก่ก็ตามใจคุณผู้ชมเอาละคุณผู้ชมประเดี๋ยวเราจะต้ม ส่วนผสมของกะทิหรือนมดีล่ะลองให้ทายดูเดี๋ยวเราก็จะได้คลองแคงรสชาติน่ารับประทานกันนะคุณผู้ชมนะ คลองแคงที่เราปั้นไว้เราก็เทลงไปในหม้อน้ำร้อนๆต้มสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชมต้องทำให้คลองแคงสุกซะก่อนนะถ้าจะทำสีเขียวใบเตยสีเหลืองฟักทองสีส้มแครอทผสมด้วยอันนี้ก็ไม่ว่ากันแต่เนี้ยเด็กๆจะชอบเพราะมันมีความเป็นโกโก้เป็นช็อกโกแลตเด็กๆจะปลื้มทั้งนั้นเลยแหละคุณผู้ชม เดี๋ยวต้มสักครู่นะ เอาล่ะคุณผู้ชมน้ำเดือดพล่านแล้วและถ้าคุณผู้ชมจ้องลงไปดูจะเห็นว่ามีคลองแครงหลายตัวทีเดียวที่เริ่มลอยขึ้นมานั่นแสดงว่าคลองแครงที่เราต้มไว้สุกแล้วคุณผู้ชมตัวจะบวมขึ้น จะมีความลื่นเงาที่สำคัญชวนรับประทานมากเอาล่ะปิดไฟซะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวคองแคงไม่ติดกันทันทีที่ต้มเสร็จคุณผู้ชมเอามาแช่ในน้ำเย็นจัด เห็นไหมตัวคองแคงลงไปลอยอยู่ข้างล่างแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมนี่ตัวคองแคงสวยงามขั้นตอนต่อไปเรามาต้มน้ำกะทิกันนะคุณผู้ชมนะ เตรียมหม้อให้พร้อม แล้วก็กะทิน้ำสำเร็จรูปตราชาวเกาะ เปิดง่ายเปิดปุ๊บก็เทลงไปได้ทันที พอใส่กะทิเสร็จปุ๊บเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเกลือป่นนิดหนึ่ง คองแคงจะต้องเค็มๆมันๆนะคุณผู้ชม ใบเตยให้มันมีกลิ่นหอมๆมันเข้ากันนะกับกลิ่นของโกโก้ผงนะคุณผู้ชม แล้วก็ทิ้งเอาไว้อย่างนี้แหละคุณผู้ชมรอจนกระทั่งเดือดนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับกะทิของเราก็เริ่มแล้วที่จะเดือดคองแครงที่เราแช่น้ำเย็นไว้ต้มสุกแล้วก็ใส่ลงไปเพื่อให้เป็นคองแครงรสชาติดีมีสกุลหน่อย เม็ดบัว แปะกล้วย แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนคุณผู้ชมจะใช้เนื้อมะพร้าวเผาก็ได้นะก็ไม่ว่ากันรอให้สุกให้เข้ากันจะต่อยไข่ใส่สักนิดไม่เป็นไข่หวานด้วยโอ้ย perfect หน้าตาน่ารับประทานนะเป็นผู้ดีผู้ดีรับรองได้เลยไปห้างสรรพสินค้าที่ไหนหรือร้านขนมหวานที่ไหนก็ไม่มีใครทำขายคุณผู้ชมเราต้องทำเอง เอาละเดือดแล้วเราก็ปิดไฟ น่ารับประทานนะคุณผู้ชมนะไม่ได้กินแบบนี้ทุกวันจะคิดอะไรมากเรารู้นะคุณผู้ชมบางท่านก็กระซิบกระซาบว่าตายแล้วจะอ้วนกันใหญ่ไหมเนี่ยทั้งแป้งทั้งน้ำตาลเอาเถอะนะมีความสุขอยู่กับลูกหลานทำไอ้นั่นไอ้นี่กินงาขาววันนี้ใช้งาขาวนะอย่างดีจ้ะคุณผู้ชมตราข้าวทองจัดการคั่วซะ แล้วก็เอามาโรยฉันว่าฉันเปลี่ยนใจไปเปิดร้านขนมดีกว่าคุณผู้ชมว่าจริงไหม
Happy Tasty by Electrolux กลับมาพบกันในช่วงนี้ ช่วงที่ทำให้คุณ happy ไปกับทุกเมนูอาหาร ด้วยอุปกรณ์ที่ทำให้การเข้าครัวเป็นเรื่องง่ายๆ วันนี้เราจะมาทำมัสมั่นซี่โครงแกะและยำสับปะรดครับ เริ่มต้นก็ทำน้ำแกงมัสมั่น ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ ใส่น้ำพริกแกงมัสมั่นและเครื่องเทศที่เตรียมไว้ นำเข้าเตาไมโครเวฟที่ระดับความร้อน แปดร้อย วัตต์ นานประมาณ สอง นาที เสร็จแล้วก็นำแกงมัสมั่นมาใส่กะทิ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ เกลือป่น ตามด้วยใส่หัวหอมใหญ่ ถั่วลิสง มันฝรั่ง และซี่โครงแกะ ปิดฝานำเข้าเตาอบไมโครเวฟที่ระดับความร้อน แปดร้อย วัตต์ นานประมาณ สิบ นาที เรามาทำบะหมี่ไข่ผัดกันต่อเลย วางกระทะลงบนเตา พร้อมเปิดเครื่องดูดควัน ใส่เนยสดชนิดเค็ม ตามด้วยกระเทียม ผัดจนมีกลิ่นหอม เติมบะหมี่ไข่ ผัดจนเข้ากัน ปรุงรสแล้ว ผัดให้เข้ากัน โรยหน้าด้วยพาสลีย์ ส่วนการทำยำสับปะรดก็ไม่ยากเลย ผสมส่วนผสมยำสับปะรดทุกอย่างเข้าด้วยกัน เตรียมไว้ มาถึงวิธีการจัดเสิร์ฟ เราก็ตักมัสมั่นซี่โครงแกะใส่จาน วางบนบะหมี่ไข่ผัดที่เตรียมไว้ รับประทานคู่กับยำสับปะรดได้เลยครับ
ผ่านไปอีกหนึ่งวันสำหรับสาระดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารสมอง ไม่ว่าจะเป็นตำรับอร่อยที่ชวนรับประทานดูเสร็จแล้วก็น้ำลายไหล แล้วก็จินตนาการว่ามื้อนี้นะ เสร็จแน่ เดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะรีบไปตลาดเลย ตามเราได้ทางไลน์ทาง ไอ จี เว็บไซต์ คุณผู้ชมไม่มีทางพลาดการติดต่อของเราเลย ไปตลาดแล้วก็ซื้อตามตำรับที่เราบอกไว้แล้วกลับมาลองทำดูใหม่ๆอาจจะดูแบบอาจจะไม่ค่อยคล่องแต่ไปๆคุณผู้ชมก็จะชินเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการอ่านสูตรในสไตล์ของเราแล้วก็ทดลองทำนะครับ นี่แหละครับสาระดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม ทุกวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันพุธ นอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมจะอ่านนิตยสารเราก็มี Food News and Life นะคุณผู้ชมเข้าไปที่ Ookbee App Store ฟรีดาวน์โหลดอ่านฟรีไม่เสียสตังค์แต่ก็คุณผู้ชมอยากจะเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัว มีวิดีโอคลิปด้วย คุณผู้ชมก็ไปซื้อ external มาก้อนหนึ่ง เสร็จแล้วก็เสียสตังค์นิดนึง เก็บไปทุกๆ collection ไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหนึ่งคุณผู้ชมก็จะมีห้องสมุดที่เกี่ยวกับอาหารทั้งหมดเป็นของตนเองในระบบอิเล็กทรอนิกส์วิฟังดูเก๋นะคุณผู้ชม ติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆ คุณผู้ชมจะเปรี้ยวแล้วก็ทันสมัยแบบนี้แหละครับ อย่าลืมนะ รายการ Modern nine Cooking by Yingsak จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันจันทร์วันอังคาร แล้วก็วันพุธทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี เวลา สิบหกนาฬิกา วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ